สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับคลิปนี้เรามาดูรถคันนี้กันนะครับรถคันนี้มีอาการกินหัวเทียนหัวเทียนบอดบ่อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะจากการที่สอบถามเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถบอกว่ารถคันนี้เพิ่งไปทำเครื่องมายังบ่โดนเลยนะครับไปทำเครื่องมาแล้วก็ยังมีอาการกินหัวเทียนอยู่เหมือนเดิมนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับในคลิปนี้นะครับมีสรุปงานให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับพี่น้องนะแต่ตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าอาการกินหัวเทียนรถกินหัวเทียนหัวเทียนบอดบ่อยเนี่ยนะครับไอหัวเทียนตัวนี้นะครับมันจะบ่งบอกอะไรเราได้บ้างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้เราถอดกันสดๆเลยเพราะว่าอ่าตอนนี้ลูกค้าเข็นรถมานะครับเฮียย่อยเฮียยังบอพี่น้องเอ้ยนะครับรถสตาร์ทบ่ติดว่าสั้นเอาละทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำไมนะครับอ่าไม่ใช่ว่าทำไมหรอกนะครับใช้คำว่าอ่าสีหัวเทียนมันจะบอกอะไรเราได้บ้างนะครับอ่าสภาพหัวเทียนมันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับตอนนี้ค่อยๆหมุนออกมาครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับว่าหัวเทียนนะครับจะออกมาในรูปแบบไหนสีอะไรนะครับสภาพจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับรถคันนี้นะเขาก็บอกว่าเพิ่งไปทำเครื่องมายังไม่นานเลยนะครับอ่านะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมได้ถอดทำอ่าทำการถอดหัวเทียนออกมาแล้วได้ทำการทำมือหล่นอ่าทำหล่นมือ <laughs> ลงพื้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าอ่าหัวเทียนเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เอาหัวเทียนหัวใหม่ใส่เข้าไปก่อนนะครับอันนี้หัวใหม่แล้วนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นหัวเทียนหัวใหม่นะครับพี่น้องใส่เข้าไปก่อนประกอบก่อนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับว่าหัวเทียนหัวเก่าจะเป็นสภาพอย่างไรนะครับตอนนี้ใส่เข้าไปก่อนครับพี่น้องใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการสตาร์ทเครื่อง ให้ลูกค้านะครับให้ลูกค้าดูให้ลูกค้าชมกันแล้วกันนะครับอ่าในช่วงนี้ เอาคือบ่เข้าแล้วพี่น้องบ่มันปีนเกลียวแล้วตีเข้ากันมาเอาละนะครับทีนี้เราก็มาดูสภาพหัวเทียนนะครับหัวที่เราทำการถอดออกเด้อ หัวเทียนที่เราทำการถอดออกก็เป็นสภาพอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละซึ่งหัวเทียนก็เปียกชื้นชุ่มโชกนะครับไปด้วยน้ำมันนะครับอ่าน้ำมันอย่างพี่น้องว่าแต่เปียกแบบนี้น้ำมันอย่างครับสีดำๆแบบนี้นะครับมันเป็นเพราะอย่างครับพี่น้องว่า อ่า คิดออกกันไหมมองดูกันมองดูแล้วมองดูออกกันไหมนะครับว่าหัวเทียนหัวนี้ทำไมมันถึงบอด นะครับอ่าให้เบิ่งกันคักๆชมกันสดๆเลยนะครับแบบนี้นะครับอ่าเพื่อนๆสังเกตได้อะไรได้บ้างจากหัวเทียนหัวนี้ หัวเทียนหัวนี้ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับอ่ามัน หนึ่งละมันเปียกชื้นสองละมันมีคราบเขม่าเกาะทีนี้เรามาดูกันที่ท่อไอเสียบ้างท่อไอเสียบอกอะไรเราได้บ้างนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับนี่ล้วงเลยนะครับพอล้วงปั๊บนี่ สีเดียวกันเลยนะครับกับหัวเทียนนะครับลักษณะเหมือนกันเลยกับหัวเทียนนะครับพี่น้องก็คือมีเขม่าดำเปียกนะครับมีเขม่าดำเปียกภายในท่อไอเสีย ในขณะที่ท่อไอเสียมีเขม่าดำเปียกนั่นหมายความว่าที่ผมบอกไปมันเป็นสีเดียวกันกับหัวเทียนหัวเทียนมันก็ดำเปียกนะครับอ่าอันนี้เปียกจริงไม่จริงนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ดใส่กระดาษดูนะครับพี่น้องจะได้เห็นกันชัดๆว่ามันเปียกมากน้อย แค่ไหนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับอันนี้เอาให้ดูกันชัดๆเลยนะครับเปิดไฟแฟลชส่องให้ด้วยนะครับจะได้เห็นความเงา <laughs> นะครับพี่น้องนะครับดำเปียกดำแห้งต่างกันแน่นอนครับพี่น้องเบิ่งสีก็หูเด้อนะครับอันนี้นิ้วก้อยเด้อนิ้วก้อยว่ามันนิ้วอื่นครับพี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะครับอ่าเดี๋ยวจะเช็ดให้ดูนะ นี่เช็ดให้ดูเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะตอนนี้ อ่ามือผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเหนียวเหนียวแล้วล่ะ <laughs> นะครับอ่า เดี๋ยวจะเช็ดให้ดูนะครับตอนนี้เอียงเอียงให้ดูตามแสงก่อนนะครับว่าเออมันโดนมือแล้วมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ อันนี้เราเช็ดให้ดูเลยนะครับเห็นไหมโอ้ยวานมันพิมพ์ไล่หนึ่งมือเถอะเนาะ <laughs> วานพิมพ์ไล่หนึ่งมืออยู่โรงพักปะนะ <laughs> นะครับพี่น้องนี่แหละนะครับน้ำมันมันเปียกออกมาแบบนี้ภายในท่อไอเสียนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะหัวเทียนก็เปียกเป็นเหมือนกันเลยนะครับเปียกชื้นลักษณะเดียวกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะพี่น้อง เอฟ ซี คิดว่ารถคันนี้ เกิดจากอะไรเปียกอะไรนะครับมันเปียกเพราะสาเหตุใดได้คิดออกกันบ่พี่น้องนะครับถ้าคิดไม่ออกดูไปจนจบคลิปเดี๋ยวจะรู้เองนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับพี่น้องนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูหัวเทียนกันใกล้ๆเพราะว่าเมื่อกี้เราดูลอยๆนะครับมัน มันไม่ค่อยชัดนะครับอ่าตอนนี้จะเราจะมาวางพาดบนกระดาษแบบนี้แล้วก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าหัวเทียนนะครับมันเปียกเหมือนกันกับท่อไอเสียตรงไหนนะครับเห็นไหมนะครับ หัวเทียนที่ทุกท่านได้เห็นอยู่เนี่ยนะครับมันเปียกเขม่านะครับเปียกเขม่าไอเสียนะครับ มันเปียกเขม่าไอเสียแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่ารถคันนี้มีอาการเครื่องยนต์หลวมนะครับพี่น้องมีอาการเครื่องยนต์หลวมนะครับอ่าอันนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็คือลักษณะอาการของ เครื่องหลวมนะครับอ่าเครื่องยนต์หลวมนะครับหลังจากที่ไปทำเครื่องมาแล้วทำไมมันถึงหลวม <laughs> คิดออกว่าพี่น้องพี่น้องคิดออกว่าว่าเพิ่งไปเฮ็ดเครื่องมาเป็นอย่างมันคือหลวมนะครับมันก็มีอยู่สองกรณีหลักๆหนึ่งไปเฮ็ดเครื่องมาแล้วบ่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องแห้งอีกรอบหนึ่งพอเอาไปเติมลงมันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องนะควันไหลนะครับเพราะว่ากระบอกสูบเป็นรอยนะครับถึงแม้ว่าจะเพิ่งทำเครื่องมาแต่ทำน้ำมันเครื่องแห้งมันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับในกรณีที่สองเรามาดูกันตรงนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี กรณีที่สองนี้ มันเกิดมาจากความผิดพลาดของการคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวน นะครับอย่างที่ เอฟ ซี ได้เห็นตอนนี้นะครับจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีแสงลอดแหวนเข้ามานะครับระหว่างแหวนกับกระบอกสูบนะครับถ้าหากว่าดูอย่างนี้นะครับนี่อันนี้เสื้อสูบเด้อยัดแหวนลงไปเห็นไหมนะครับมุมบนมุมบนนะครับมันจะมีแสงลอดแหวนเข้ามานะครับระหว่างกระบอกสูบกับแหวนนะครับนั่นหมายความว่าถ้ากระบอกสูบกับแหวนไม่สนิทนะครับมันกวาดน้ำมันเครื่องลงไม่หมดนะครับมันก็เลยกลายเป็นอาการควันไหลหัวเทียนบอดหัวเทียนเปียกหัวเทียนแฉะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นรถกินน้ำมันเครื่องหัวเทียนบอดบ่อยนะครับเอาละถ้ามองไม่ชัดทีนี้เรามาดูภาพนิ่งกันนะครับวงกลมไว้ให้เลยนะครับวงกลมไว้ให้รถครับพี่น้องนะครับเห็นบ่นะครับจุดที่แสงมันลอดครับพี่น้องนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับถ้าขัดมาแล้วมันหลวมนะครับต้องทำการคว้านใหม่อย่างเดียวแต่ส่วนมากนะครับก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเวลาที่ผมทำคลิปนะครับผมมักจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็คือถ้าเราปล่อยงานออกไปเนี่ยยังไงก็ควันไหลอ่ะยังไงก็นะครับถ้าเป็นร้านผมโดนด่านะครับแต่ถ้าเป็นร้านอื่นเขาเงียบนะลูกค้าส่วนมากจะเป็นแบบนั้น <laughs> นะครับนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาจากการคว้านที่ผิดพลาดหรือว่าผิดปกตินั่นเองนะครับคว้านไม่คมคว้านไม่หมดรอยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับในคลิปนี้นะครับก็เอามาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางนะครับเป็นความรู้ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับสวัสดีจ้า